สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดารินนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ วันนี้ก็จะมาถึงปัญหาใหญ่ๆของคุณผู้หญิงที่มีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อย นมคล้อย นมยาน นมเป็นถุงกาแฟ เรามีวิธีการดูแลหรือการรักษาที่จะทำให้กลับมาเป็นหน้าอกแบบสาวๆได้ยังไงบ้างนะคะ 1 เราจะต้องประเมินก่อนเลยว่าหน้าอกของคุณเนี่ยคล้อยระดับไหนนะคะ ควรจะแก้ไขโดยวิธีใดนะคะ ในบางเคสอาจจะแค่เสริมหน้าอกเฉยๆ บางเคสอาจจะเสริมหน้าอกยกกระชับแค่รอบปานนม บางเคสอาจจะต้องเสริมหน้าอกแล้วก็ยกกระชับเป็นรูปตัวที การประเมินจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะในการที่เราจะวางแผนการผ่าตัดแล้วก็การรักษาให้เหมาะสม เพราะว่าแน่นอนค่ะการผ่าตัดยกกระชับเนี่ยมันมีแผลเป็นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการประเมินที่เหมาะสม การเลือกไซส์ซิลิโคนที่เหมาะสม ก็จะสามารถที่จะ ดีไซน์หรือออกแบบ หรือแก้ปัญหาหน้าอกที่มีความคล้อยเป็นถุงกาแฟให้กลับมาเป็นหน้าอกแบบสาวๆได้นะคะ การประเมินการวิเคราะห์การเลือกขนาดซิลิโคนเสร็จไป 1 ขั้นตอนแล้ว อันที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการดูแลแผลผ่าตัด ทุกคนจะมีความกังวลเรื่องแผลผ่าตัดมากนะคะ บางคนสองข้างก็คล้อยไม่เท่ากัน เราต้องมีการประเมินแล้วก็การวางแผนการผ่าตัดอย่างแม่นยำแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นในเรื่องของการดูแลแผลผ่าตัด อันนี้สำคัญยิ่งกว่านะคะ แผลผ่าตัดไม่ได้เกิดจากคุณหมอเพียงอย่างเดียว เกิดจากการดูแลตัวเองด้วยนะคะ การทายาแผลเป็นการใช้แผ่นติดแผลเป็นนูน การดูแลแผลเป็นอย่างดีหลังผ่าตัดจะทำให้การผ่าตัดยกกระชับสามารถที่จะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาในเรื่องของหน้าอกคล้อย หน้าอกยาน นมเป็นถุงกาแฟ โดยที่คุณผู้หญิงไม่ต้องมากังวลเรื่องแผลผ่าตัดอีกนะคะ